เทคนิคการใส่ hashtag hashtag คือตัวเครื่องหมาย sharp เพื่อให้คนเข้าถึงเรามองเห็นเราง่ายขึ้นค้นหาเราเจอใช่ไหมคะแต่ใน IG อะค่ะในการใส่ hashtag เขาใส่ได้ถึง30 hashtag ใช่ไหมคะที่เกี่ยวกับสินค้าเราหรือเราจะทำ branding ไม่ว่าจะเป็นโค้ชครูหรือคนที่ขายกระเป๋าเสื้อผ้า อาหารเสริมเขาก็จะใส่ hashtag แบรนด์เขาถูกไหมคะอย่างเช่น กาแฟ ลดน้ำหนักกาแฟควบคุมน้ำหนัก Bloom Coffee คุมน้ำหนักหรือคอลลาเจนดีท็อกอะไรก็ว่าไป ปกติเขาให้ใส่ถึง30 hashtag แต่ฟังดีๆนะคะข้อแรกเลยตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเราควรใส่แค่ 2-3 hashtag เพื่อแค่บ่งบอกความเป็นเราเราควรจะสร้าง hashtag ขึ้นมาเอง เพราะอะไร เพราะตอนนี้ hashtag มันเป็นการสร้าง branding ไปในตัว ดังนั้นเวลาใคร search เจออย่างเช่น สอนการตลาดออนไลน์ by ครูพี่ลี่ สอนสตรีให้มีสตังค์ อันนี้ก็คือเป็น hashtag เอาเราจะใส่อย่างนี้ทุกครั้งทุกโพสต์หรือไม่ว่าจะเป็นในวิดีโอเพื่อสร้าง branding เพื่อสร้างให้คนจดจำและให้คนเข้าถึงเราง่ายขึ้นเพราะ Facebook บอกมาแล้วนะคะอันนี้เป็นสถิติที่ Facebook เขาบอกมาว่าการที่ใส่แค่2 hashtag 1 hashtag ไม่เกิน3 hashtag เนี้ยค่ะจะทำให้การเข้าถึงมากกว่าที่ใส่เยอะๆถึง 12.8% เพราะการที่ใส่ hashtag เยอะๆใช้เต็ม max เลย30 hashtag แล้วก็ซ้ำๆโดยที่เรา Copy ป้ายแปะในโพสต์ต่างๆเขาจะมองเราว่าเป็นสแปมค่ะเป็นบอทค่ะแล้วอาจจะปิดกั้นการมองเห็นไปเลยอันนี้จากประสบการณ์ของพี่ลี่เป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้ hashtag ซ้ำๆ แทบจะทุกโพสต์มันจะไม่ค่อยมีใครเห็นแต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้ hashtag ใหม่ๆแล้วก็ใช้จำนวนน้อยอะค่ะมันจะมีการเข้าถึงเยอะมากและอย่างที่บอกค่ะเราสร้าง branding สร้างให้คนจดจำเราจาก hashtag เลยแล้วก็คิด hashtag ขึ้นมาเองเลยอันเนี้ยเป็น2เทคนิคเลยอย่างแรกก็คือใช้ hashtag ให้น้อยอย่างที่2สร้างขึ้นมาเองเลยค่ะสร้าง branding สร้างให้คนจดจำแบรนด์เราโดยการที่เราคิดขึ้นมา และ ระวังดีๆนะคะข้อ3เลยควรจะใส่ hashtag ให้ตรงกับสินค้าตรงกับสิ่งที่เราขายอยู่คือตรงกลุ่มตรงเป้าหมายนั่นเอง อย่างเช่นอะไร ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายขึ้นเนาะแล้วก็เข้าใจ ง่ายๆเลย บางคนเนาะจะใส่hashtag ที่เป็นกระแส เช่นตอนนี้ส้มหยุดเป็นกระแสใช่ไหมคะ สมมติพี่ลี่สมมติคลิปนี้ก็ได้ สอนการตลาดออนไลน์ by ครูพี่ลี่ hashtag ส้มหยุด มันเกี่ยวอะไรกันไหม มันไม่เกี่ยว ใช่ มันจะมีคนเข้ามาดูเยอะขึ้นค่ะ เขาก็จะงงวิอะไรส้มหยุด ตอนนี้กระแสคืออะไร หรือhashtag ช่องส่องผีสมมติอันนี้นะคะ มีคนเข้ามาดูเราเยอะขึ้นมากขึ้นก็จริง แต่จะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายลูกค้าเราเลย ถึงเขาเข้ามาแต่มันอาจจะไม่มีประโยชน์ มันอาจจะไม่เกิดการซื้อขาย มันอาจจะไม่ใช่คนที่ติดตามเราจริงๆ อันนี้ต้องระวังนะคะ ดังนั้นวันนี้ฝากเอาไว้เกร็ดเล็กๆที่หลายคนมองข้าม และก็จะพลาดไปเนาะ ฝากติดตามคลิปดีๆ เทคนิคการทำออนไลน์นะคะ ให้ปัง จากเพจนี้นะคะ และช่อง YouTube ชื่อเดียวกันเลยค่ะ สอนการตลาดออนไลน์ by ครูพี่ลี่ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ